สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย LAB 13 ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับว่าสายพันธุ์กล้วยขนุนที่ผมถ่ายอยู่นี้ อร่อยหรือเปล่าสำหรับคนที่จะหามาปลูกนะครับก็จะได้รู้ถึงสายพันธุ์นี้ว่าอร่อยไหมสมควรที่จะซื้อมาปลูกไหม สำหรับสายพันธุ์นี้นะครับปกตินะครับเขาก็จะขายกันอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทนะครับเท่าที่ผมสั่งมาปลูกแต่ของผมไม่มีขายนะครับบอกไว้ในคลิปก่อนผมทำคลิปนะครับเนี่ยผมก็ ขุดออกขายไป จะหมดแล้วนะครับเหลืออีกบางส่วนเองแต่ว่าผมไม่ได้มาขายนะครับ เพื่อนๆสามารถหาซื้อได้อยู่ในอินเทอร์เน็ตหรือในอะไรนะครับก็ลอง search ดูนะครับผมทำคลิปเพื่อมาเผยแพร่นะครับสำหรับผมที่เป็นคนชอบปลูกต้นไม้ผมก็จะมาบอกเพื่อนๆว่าสายพันธุ์ไหนกินอร่อยขนาดไหนนะครับผมจะยกตัวอย่างอย่างผมนะครับ อย่างผมนี่ผมชอบปลูกกล้วยนะครับสำหรับสายพันธุ์กล้วยขนุนนี้ รสชาตินะครับสำหรับผมผมว่าเหมาะสำหรับคนที่ ไม่ชอบกินหวานมากแล้วก็สำหรับกล้วยขนุนนี้รสชาติจะมีกลิ่นที่เอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือมีความเหมือน กับขนุนสุกนะครับแต่ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเหมือนกับขนุนสุกอ่อนๆนะครับแต่ก็ไม่ได้อ่อนมากอยู่ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนรูปทรงและลักษณะนะครับ จะเหมือนกับกล้วย หอมทองหอมเขียวอะไรประมาณนี้นะครับความใหญ่ก็เผลอๆกล้วยขนุนจะใหญ่กว่าความดกนะครับที่ดกจริงๆจะอยู่ที่ประมาณแปดหวีถึงสิบหวีนะครับ ส่วนลูกนะครับเดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆดูนะครับส่วนลูกขนาดของลูกของเขานะครับ ลูกของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ เดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆดูเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อยู่ประมาณสิบเอ็ดลูกนะครับ สิบเอ็ดถึงสิบสองลูก แต่ต้องบอกเพื่อนๆด้วยนะครับว่ากล้วยที่ผมถ่ายเนี่ยก็คือผม เอาหน่อออกเพื่อ จัดการพวกเกี่ยวกับพวกหนอนกอพวกอะไรต่างๆนะครับถ้าดูต้นนะครับลักษณะของต้นก็จะไม่ สมบูรณ์มากนะครับเป็นส่วนที่ผมขุดออกและผมก็เหลือหน่อไว้นะครับตามสูตรแค่อยู่ประมาณหนึ่งหน่อไม่เกินสองหน่อเพื่อเก็บกัก สายพันธุ์นะครับที่เป็นยีนเด่น ไม่อย่างนั้นนะครับเขาก็จะเป็นยีนด้อยลงเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เกิดโรคแล้วก็มีปัญหานะครับส่วนสายพันธุ์กล้วยกล้วยขนุนนี่นะครับ สำหรับสายพันธุ์เนี่ยก็คือ เอกลักษณ์ข้อเด่นของเขาก็คือมีความหอมเหนียวแต่หวานไม่มากเหมาะสำหรับคนที่ลดความอ้วนนะครับในส่วนนี้ ลักษณะรูปทรงนะครับจะเหมือนคล้ายๆ ใกล้เคียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย กับกล้วย ในตระกูลกล้วยหอมทองกล้วยหอมเขียวนะครับ ลักษณะความสูงเหมือนกันเลยนะครับแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยเพื่อนๆสามารถดูได้เลยนะครับสำหรับกล้วยหอมทองกับกล้วยขนุนนะครับแต่ว่าราคากล้วยขนุนเนี่ยจะหน่อหนึ่งอยู่ประมาณห้าร้อย เพราะว่า เป็นกล้วยที่มันมีความแปลก แล้วก็คนปลูกน้อยหาซื้อยากก็เลยมีราคาที่สูงแต่ถ้าเกิดว่าคนปลูกเยอะแล้วแถวบ้านของเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะหาซื้อสายพันธุ์หน่อที่ได้ราคาถูกนะครับลองไปดู แถวๆบ้านเพื่อนๆก่อนนะครับว่ามีคนปลูกไหมหรืออาจจะไปแลกได้ถ้าเพื่อนๆมี สายพันธุ์ที่แปลกก็ลองไปแลกเปลี่ยนกันดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองมาชิมให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับต้นนี้ที่ผมไม่ได้ออกนะครับคือข้างบนเป็นรังนกนะครับเดี๋ยวผมก็จะปีนดูเหมือนกันนะครับว่ารังนกยังอยู่หรือเปล่าผมก็สงสารนกก็เลยยังไม่ได้เอาออกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเทียบปริมาณมือนะครับนี่ก็ประมาณนี้เลยผมจะ ให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวจะลองกัดลองชิมรสชาติให้เพื่อนๆดูนะครับ จะมีความเหนียวความหอมนะครับเท่าที่กินเป็นประจำ นี่ครับ หอมไม่มาก แต่แนะนำว่า ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ชอบกินที่ ออกหอมๆหน่อยนะครับ ให้เพื่อนๆนำขี้เถ้าหรือไม่ก็ ปุ๋ยที่มีตัวท้ายสูงๆพวกโพแทสเซียมนะครับมาบำรุง จะทำให้หวานมากกว่านี้นะครับ ส่วนการสุก ของเขานะครับเน้นนะครับตัวนี้ถือว่ายังไม่สุกนะครับ ให้เน้นที่เป็นสีเหลืองเลยนะครับอย่าง ที่นกกินไปนะครับนกกินไปเนี่ยจะเป็นสีเหลืองๆนะครับ นิยมให้กินตัวแบบนี้มากกว่านะครับเนื่องจากที่ จะมีความที่อร่อยกว่า แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่อยากมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับก็คือว่า สำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่จะหามาปลูกนะครับก็ผมบอกลักษณะแล้วนะครับว่าถ้าจะเทียบคนที่ชอบกินกล้วยหอมทองนะครับแล้วมากินกล้วยขนุนอาจจะไม่อร่อยเท่านะครับในตัวนี้ แต่จุดเด่นอย่างที่ว่าก็จะมีกลิ่นคล้ายๆเป็นแบบกลิ่นขนุน ออกมาแซมกล้วยรสชาติด้อยไหมไม่ด้อยนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบกินหวานนะครับในตัวนี้หรือพวกที่ชอบกินลดความอ้วนหรือ หรือว่า คนที่กินกล้วยกล้วยหอมทองแล้วบอกว่ากล้วยหอมทองหวานไปตัวนี้จะเหมาะนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะหาซื้อมาปลูกก็ลองดูข้อดีและข้อเด่นของเขานะครับว่า ข้อดีข้อเด่นของเขาเป็นยังไง จะได้นำมาปรับปรุงนำมาซื้อจะได้ไม่เสียเงินก่อนที่จะ มาซื้อนะครับผมก็อยากมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเงินเวลาที่ซื้อมารับประทานแล้ว มีความรู้สึกว่าไม่อร่อยเลย เพื่อนๆต้องลองดูก่อนนะครับว่าเพื่อนชอบกินหวานหรือเปล่าแต่ความหอมความหนึบตัวนี้ได้แล้วก็สามารถที่จะไปทำกล้วยฉาบ ในตัวนี้ถ้าทำกล้วยฉาบถือว่าอร่อยมากเลยเพราะว่าลักษณะของเขาก็คือมีความเหนียวแล้วก็มีความเด่นเรื่อง เรื่องความหอมกลิ่นขนุนอ่อนๆก็จะไปโดดเด่นทางนู้น แล้วที่เหลือความหวานของพวกกล้วยฉาบก็จะไปปรุงแต่งเกี่ยวกับพวกใส่น้ำตาลเองจึงมีความหวานตัวนี้ก็จะเหมาะกับคนที่จะไปทำกล้วยฉาบนะครับ ตัวนี้เท่าที่ผมดูงวดก่อนๆนี่นะครับนี่ก็ ไม่มีแล้ว แสดงว่าเขาเอาลูกเขาไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดออกนะครับในตัวนี้โอ้ก็ยังมีไข่อยู่นะ แต่ไข่นี่ก็เริ่มฝ่อๆแล้วมั้ง เพราะว่ามันมีตัวที่แตกแล้ว นี่นะครับ สำหรับผมไว LAB 13 นะครับหวังว่าคลิปวิดีโอที่ผมนำมาเสนอแก่เพื่อนๆนะครับในการปลูกกล้วยการดูแลรักษากล้วยนะครับ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับแต่ผมว่ามีประโยชน์แน่นอนนะครับสำหรับคนที่ ชอบปลูกกล้วยนะครับผมก็จะมีเทคนิคต่างๆที่ผมทำในแบบฉบับของผมเพื่อนๆก็เอาไปประยุกต์ ได้นะครับแต่ว่า ส่วนตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเว้นหน่อไว้นะครับที่เป็นหน่อเดียวอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวผมจะรดน้ำใส่ปุ๋ยเพียนเอานะครับ จุดประสงค์ที่เขาไม่สวยของลำต้นนะครับเดี๋ยวผมจะบอกก่อน ลำต้นเนี่ยจะไม่สวยจะเล็กรีบลงมาเลย ถ้าเทียบกับกล้วยลักษณะที่ เป็นลูกของเขานะครับตัวนี้เป็นลูกของเขาถ้าเพื่อนๆดูโคนนะครับ จะห่างกันขนาดไหนนะครับเพื่อนๆลองดู ต้นที่อายุประมาณสามเดือนกว่าๆนะครับจะมีลักษณะที่ใหญ่กว่ากล้วยอายุ แปดถึงสิบ เดือนนะครับเพราะอยู่ประมาณ แปดเดือนกว่าๆเกือบเก้าเดือนจะเริ่ม แทงใบ แทงใบที่เป็นยอดธงเพื่อที่จะออกเป็นหัวปีแล้วก็เป็นกล้วยนะครับตามหลักสูตรของกล้วยจะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งในตัวนี้ที่มันไม่โตเพราะว่ากล้วยหลุมนี้ผมขุดออกนะครับขุดออกแต่งทำความสะอาดเพื่อไว้หน่อที่ไม่มีหน่อแบบเยอะเกินไปไม่งั้นเกี่ยวกับพวกโรคหนอนกอโรคอะไรต่างๆเนี่ยจะเข้ามานะครับ แล้วก็เกี่ยวกับพวกโรคหนอนกอนะครับถ้าบ้านไหนนะครับ มีเกี่ยวกับพวกหนอนกอ กล้วยหนอนกอหรือว่าตายพาย สำหรับกล้วยหนอนกอก็แก้ไขโดยการขุดหน่อออกนะครับแล้วก็อาจจะใช้ปูนขาวใช้อะไรหวานฆ่าเชื้อเพราะว่ามันจะมีหนอนที่อยู่ในกอมากินเกี่ยวกับพวกกล้วยที่เราตัดออกแล้วเราไม่ขุดดูแลรักษานะครับแต่ส่วนโรคตายพายนะครับจะเกิดกับพวกกล้วยน้ำว้านะครับตัวนี้ผมก็แก้ไม่ได้แต่วิธีการแก้ของผมในเบื้องต้นนะครับสำหรับการเป็นโรคตายพายนะครับสำหรับกล้วยน้ำว้า ผมก็จะขุดนะครับขุดเสร็จแล้วปุ๊บเอานำไปทิ้งได้ก็ทิ้งนำไปเผาได้ก็เผาแล้วก็ใช้ปูนขาวนะครับมาหว่านทำความสะอาด เสร็จปุ๊บผมจะไม่ใช้ในตระกูลกล้วยน้ำว้านะครับ มาปลูก ผมจะใช้ในตระกูลพวกกล้วยไข่กล้วยหอมทองหรือกล้วยสายพันธุ์อื่นนะครับ ที่เป็นใบไม่ใช่ใบกว้างนะครับ อย่างใบที่มันเป็นใบกว้างอย่างนี้นะครับ แตกทรงพุ่มใบกว้างอย่างเงี้ย มักจะ ดูดซึมโรคตายพายสำหรับกล้วยได้นะครับ แต่ที่มันเป็นแฉกๆขึ้นอย่างนี้นะครับ เป็นกล้วยที่เป็นแฉกๆขึ้นอย่างเงี้ย หรือในตระกูลอย่างพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นแฉกๆขึ้น ในตระกูลพวกนี้ที่เป็นแฉกๆขึ้นเหมือนตระกูลกล้วยป่านะครับ ในส่วนเนี้ย เราสามารถมาปลูกได้นะครับ จะไม่เป็นตายพาย แต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกกล้วยน้ำว้าทดแทน หลุมที่เป็นตายพาย มักจะเป็นตายพาย แล้วก็มีดที่เราไปฟันนะครับ มักจะเป็นมีดที่เราไปฟันต้นตายพาย แล้วไปฟันต้นอื่นสามารถติดเชื้อได้นะครับ จะอยู่ในดินนะครับ เกือบเกือบสิบปีเลยนะครับ ถ้าเกิดว่า เราจะแก้ยังไงก็ค่อนข้างที่จะแก้ยากนะครับ แนะนำให้เอาหาสายพันธุ์อื่นมาปลูกดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ มาแชร์นะครับ ความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับผมไหว LAB 13 นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนพี่น้องเกี่ยวคนชอบทำการเกษตรคนรักกล้วยไม่มากก็น้อยในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ